มาเด้อพี่ป้าน้าอาเอ้ยนี่ ส้มตำกุ้งลวก นี่เส้นหมี่ลวก กระเทียมเจียว ผัก ผักกรอบๆสีเขียวๆนี่ พี่ป้าน้าอาเอ้ย ดูน้ำลายแตกมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาผมเด็กสุพรรณบาชาแนล เราก็กลับมาพบกันเช่นเคย
อ
วันนี้โอ้โหืพี่ป้าน้าอาเอ้ย
ม แน่
ช้อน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 อุ้ยดูพี่ป้าน้าอาเอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ ย ป้าน้าอาเอ้ยนี่ส้มตำ
อืม ตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้ ลวกเส้น
กับนี่พี่ป้าน้าอาเอ้ย
กระเทียมเจียว กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งลวกแดงๆเลยดิเด้ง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 
อืม
กับนี่ หมี่ลวก ราดด้วย กระเทียม
เจียวกระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
ทอด เจียว เอา มา
โอ้ยมามาจ้ามามา
พี่ป้านะ ไม่ต้องเสียเวลาเอาเลย
อืม เพิ่นบอกว่า อยากกินส้มตำเผ็ดๆเพิ่นว่า น
จี๊ดจ๊าดเลยนะพี่ป้านะ
ี่ จัดให้ อืม
ออกหูบึงแน่ใครดู
คำอยากเห็นผล อืม
ป้านะเอาพริก แดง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 เว้ย เอา
อืมลวกเส้นหมี่ ต้องขอว่ากระเทียมเจียวจ้ะ หอม อืม กินกระดิ่งเปิบ
โอ้ย พริกประมาณปานเกือบ100 เม็ดบ่เนี่ยดู แดงแล้ว
อืม นี่พอหลายๆ ตำบักหุ่ง อืม
มะกอกเป็นหน่วย
อืม
เออปลามีแต่เม็ดพริกเว้ย มามามา กินส้มตำไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยแล้วเนาะพี่ป้าน้าอาว่าไหม อืม
อืม
เส้นหมี่พี่ป้าน้าอานี่
เต่าคำใหญ่ๆมันก็คืน อืม โอ้พริกหาบโอ้ย น้ำปลาแดกหาบ อืม
อ้าย อ้าปากเหมือนมันอ้าปาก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  อืม
อืม
เฮ้ย เอาใจแม่บ้านหน่อย <laughs> โอ้ย
อืม
โอ้
โอ้ เนาะเนาะคุยใส่กันเลย
เดี๋ยวมันดัง
อืม
ไม่ต้องไปขูดดิ
อืม
มันดังเข้ากล้อง
อืม
ไอ้เข้านี้ มันก็ไม่แกรกแกรก
อืม ก็ดีค่ะอืม อืม
อ่า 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 พอเสียหายแล้วเออ
ตำบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะบักหุ่ง ว้า อืม ขึ้นแห้ง อืม
อ่า
โอ้ แซ่บหลาย
โอ้ไม่ไหวอ่ะ ฮะ
อืม อืม พี่ปันนะเอ้ยนั่นประเดี๋ยว อืม
ไม่ไหวเองพี่น้องเผ็ดมาก โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ป้าน้าอา ต้องขอโทษขออภัยพี่ป้าน้าอาด้วยนะ ถ้ามีกิริยามารยาทไม่สุภาพโอ้มันไม่ไหวจริงมันเผ็ด
ปากแดง
<laughs> ยังไงผมต้องขอขอบคุณพี่ป้าน้าอากับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าถูกอกถูกใจใครหลายๆคนกับเด็กสุพรรณบาทชาแนลกับแม่บ้านคนสวย โอ้ถ้าวันนี้ไม่ไหวจริงๆถ้าวันนี้กิริยามารยาทไม่สุภาพยังไงผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ